เฮ้ยมีผู้คุมอีกคน เฮ้ยไงวะจังหวะเนี้ยเฮ้ยไปเลยดีกว่าจังหวะเนี้ยเดี๋ยวตามมันตามไม่หยุดเลยอะ เดี๋ยวนะดีก่อนเปิดสวิตช์ก่อน เฮ้ยกดไม่ติดเอา สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับมาพบกับผมนะครับ ช่อง J PYRAMID นะครับผมวันนี้ก็มาเล่นแมปผู้คุมขังมากที่สุดนะฮะ หรือคุกของแบรี่นั่นเองนะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไปครับเราไปลุยกันเลยครับผม
ช่วยด้วยช่วยด้วย เจ้าจับฉันมาทำไมเนี่ยเจ้าแบรี่ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย โอ้ my god ทำไงดีอ้อพวกนายก็โดนเหมือนกันเหรอ เดี๋ยวเราหาทางออกกันดีกว่าจังหวะเนี้ย ไปไปไปกัน
ไปครับจังหวะนี้ก็ลุยกันได้เลยฮะ มันจะมีลูกศรให้วิ่งตามนะฮะไป เราวิ่งตามลูกศรเลยฮะ ก็ เล่นไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ระดับง่ายนะครับผม ห้องนี้ก็จะแบบเฮ้ยจะโดนไปได้ไหมเนี่ยประตูอะไรก็เข้าไม่ได้นะฮะไปต่อเลย มีการกระโดดด้วยนะครับผมข้างล่างนี้เป็นเหวนะตกไปนี่ตายเลยนะบอกก่อน ไปเลยฮะ นี่ฮะยังสูงเลยอ้าวแล้วเพื่อนไปไหนหมดเนี่ยเอ้าเพื่อนหายหมดเลยฮะไปไม่เป็นไรเราไปคนเดียวก็ได้ฮะจังหวะนี้ นี่ปุ่มอะไรอ่ะ กดดิ อ๋อโอเคครับไปเลยกระโดดต่อครับผมข้างล่างเป็นหนาวเลยนะครับผม ไปครับเราจะหนีคุกกันนะฮะวันนี้ โดนจับอยู่ดีก็โดนจับเฉยเลยนะฮะเอ้ยเจอประแจแล้วทุบซะหน่อยไป ไว้ต่อฮะ โอ้ยจังหวะนี้ฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ โอ้ยต้องจังหวะนี้ต้องหนีมันไปใช่ไหมไปเลยงั้นไปเลยดีกว่าเดี๋ยวกดปุ่มก่อนนะเปิดประตูก่อนนะเฮ้ยไปแล้วเอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วไอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอยู่ไหนเฮ้ยมาไม่หยุดแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยเอ้ยมาไม่หยุดเลยป่ะ ไปกระโดดเลยฮะตามลูกศรเลยฮะไปเลยครับ มาไม่ได้แล้วเจ้าแบรี่ เฮ้ยวิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ยไปต่อไปต่อฮะเรา ไปจังหวะนี้ฮะเดินค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันเนี่ยทางเนี่ย ไป ทางเล็กนิดเดียวเอง เราไปเช่าช่องแอร์อีกแล้วฮะ ไปครับจังหวะนี้ฮะ กระโดดลงได้เลยใช่ไหม ไปต่อฮะ มาอะไรโผล่ที่ห้องน้ำนะ เปิดไม่ได้นะประตูอะ เปิดไม่ได้ครับไปดูสำรวจหน่อยนะ มีห้องน้ำครับมี เอ้ยเหมือนห้องที่สองมันมีคนอยู่เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเปิดห้องที่หลังแล้วกันเราเปิดห้องอื่นก่อน กินมาเลยนะฮะ ไม่มีทางออกแล้วลองดูห้องนี้แล้วกันนะครับไม่ใช่นะฮะเราเจอพั่วฮะขุดดินนะฮะ ขุดอันนี้ใช่ไหมไปเลยทั้งนั้นนะขุดลุยไปเลย ขุดท่วมเลยเนี่ยเราวันนี้ <laughs> โอเคไปลงมาแล้วฮะ มาที่ไหนชั้นใต้ดินเหรอครับโอ้มีลาวาด้วยนะ อุ้ย กระโดดยากเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวนะขอเล็งแป๊บเฮ้ยมีลาวาด้วยเฮ้ยในคุกใต้ดิน ไปครับ ไปครับ ไปครับจังหวะนี้ ก็ยังไม่มีอะไรฮะยังไม่มีอะไร ไปต่อ โอเค เรียบร้อยฮะไปฮะสะพานนี้ยังไงครับผม อุ้ยสะพานนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย ไปฮะ เอ้ยไปครับ เฮ้ยเอ้าตกเอ้าหักเหรอ เอ้ายังไงครับเนี่ย แสดงว่ามันต้องกระโดดทีเดียวใช่ไหม เดี๋ยวลองใหม่นะฮะ ไปอ๋อมันเป็นไม้หักฮะเดี๋ยวต้องรีบกระโดดทีเดียวอ๋อโอเคฮะ กระโดดแล้วก็กระโดดต่อให้ไวที่สุดเลยครับนี่ตรงนี้ก็มีนะฮะไปฮะไปต่อ ก็ไม่มีอะไรฮะไปฮะอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยไม่น่ากลัวจังนะไปดูดิ เขาทำมาโอ้ยหนามเกือบมองไม่เห็นเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เฮ้ยตะกี้เห็นมีลูกอะไรกิ้งมาด้วยวะนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆฮะ คืออะไรโอ้ ลูกไฟเหรอ ไปฮะหลบเดี๋ยวหลบข้างเสาก่อนนะหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวผมว่าต้องมาอีกแน่ๆเลยยังไงมาละหลบก่อนหลบก่อน ไปเฮ้ยมันเหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนหนังเรื่องอะไรสักเรื่องจำไม่ได้ละ อย่างนี้เลยกิ้งมาอย่างนี้เลยฮะเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน ไปฮะ นี่ฮะซ้ายมือไป เจอบันไดละ ไปเลยครับ ตัวนี้อ้าวเจออีกแล้วเจอไอ้แบรี่แล้วทำไมมันเยอะจังเลยเนี่ย ได้ยังไงเนี่ยห้องเนี้ย เดี๋ยวนะวิ่งไปก็ต้องเห็นใช่ไหมนั่นไงมาแล้วเอาแล้วเว้ย เดี๋ยวนะฮะวิ่งก่อนนะขอวิ่งก่อนนะครับผมมาแล้วครับมาแล้วโอ้ยมาทันไหมเนี่ย โอ้ยกดไม่ทันเดี๋ยวนะขออีกรอบขออีกรอบโอ้ยมันมาไม่หยุดเลยว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอวิ่งก่อน เฮ้ยมันมาเฮ้ยมันตามไม่หยุดเลยนะ ไปไปฮะไปฮะไปครับ กดแล้วครับผมเรียบร้อยเอา โอ้ my god มาฮะตะกี้ตายนะครับผม <laughs> ไม่ทันจริงฮะไปอีกทีนึงฮะจังหวะนี้ ไม่มีอะไรฮะห้องนี้ก็แค่แบบเปิดเข้าเปิดสวิตช์ฮะเปิดประตูครับ เอ้าผมเปิดแล้วนี่หว่า เมื่อกี้มันเปิดทันอยู่แต่ว่าโดนแบรี่จับไปก่อนนะไม่เป็นไรเราวิ่งออกมาเลยฮะ ไปครับ ขึ้นไปด่านชั้นต่อไปนะฮะผม นี่ก็โอเคไม่ตามมาตามมาไม่ได้แล้วฮะ ไปกันต่อครับผม ครับกระโดดครับไปครับ ผมนึกว่าระหว่างการเล่นน่าจะมีอุปสรรคนะฮะแต่ว่าอาจจะเป็น โหมดง่ายก็เลยไม่มีอะไรนะฮะวิ่งชิวๆตัวนี้มาเป็นห้องอะไรกดดีรีพาว อ๋อเหมือน reset ใช่ไหมเราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ปะไปครับ กดไปเลยครับ ตื่นเต้นเหมือนกันครับผมวิ่งหนีออกจากคุกนะฮะ ไม่รู้ไปทำอะไรผิดมาอยู่ดีติดคุกเลยฮะไป อะไรคาเฟ่ การฝึกอบรมด้านความปลอดภัยฮะด้านขวาไปได้ไหม ดูเหมือนจะไปไม่ได้นะฮะ ไปไม่ได้ฮะ นั่นก็ต้องมีทางเดียวแล้วด้านซ้ายมือ นี่ครับจังหวะนี้ กระโดด สูงไปไหมต้องกินเครื่องดื่มเพิ่มพลังใช่ไหมกินเลย นั่นไง เป็น The Flash ไปเลยฮะจังหวะนี้ครับไปเลยฮะ กระโดดไปเลยฮะโอ้โหยังนึกว่า The Flash ยังวิ่งยังไวจังหวะเนี้ย <laughs> อันนี้ผมก็วิ่งตกหลายรอบนะไม่ใช่วิ่งรอบเดียวผ่านนี่ก็ตัดมาให้ครับผม ไปฮะ วิ่งนี่ต้องแบบจุดสีเหลืองๆอ่ะให้กระโดดเลยมันจะพอดีกับตรงที่เรากระโดดถึงฝั่งตรงข้ามพอดีเลย เรียบร้อยครับผมมาถึงฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยแล้วไปต่อไปต่อฮะ ขึ้นบันไดไป ไอ้คุกนี่มันก็ไกลเหมือนกันเนี่ย <laughs> วิ่งมาพักนึงเลยเนี่ยยังไม่ชนะเลยอันนี้อะไรอ่ะ ต้องไปดูสำรวจก่อนนะฮะ ที่วางอะไร ที่วาง หาที่วางของอะไรอ่ะ หาที่วางขาย อ๋อ ต้องไปหาอะไรบางอย่างนะฮะเพื่อ ขึ้นไปบนท่อข้างบนฮะท่อช่องแอร์ข้างบนฮะไปดูสำรวจห้องนี้ก่อน เจอแล้วเก้าอี้นี่เอง ไม่ผู้ผิดไม่ใช่เก้าอี้ฮะบันไดครับผม <laughs> สับสนไปหมดแล้วจังหวะนี้นะครับ ครับตื่นเต้นก็ตื่นเต้นนะกลัวแบบจะเจอจ้าเอ๋กลางทางฮะแต่ก็ไม่มีนะฮะ ก็ยังเป็นโหมดง่ายอยู่ ก็ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นระหว่างกลางทางในระหว่างหนีออกจากคุกนะครับ ไปฮะ เจอด่านอะไรเฮ้ยมีพัดลมว่ะ อุ้ยพัดลมใหญ่ด้วยฮะดูแล้วน่าจะวิ่งยากแน่เลยอันไงว่าแล้ว โอ้นี่ก็ที่ถ้าเกิดว่าพลาดทีนี้คือตายเลยนะเนี่ยหนามเต็มไปหมดเลยฮะนี่ก็พยายามคุมดีๆนะฮะเวลาเดินมาตรงนี้เพราะลมนี่พัดแรงมากเลยฮะ ถ้าเราไม่กดนะเรียบร้อยเลยโดนเป่าตกไป จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับไปต่อ นี่อะไรกระโดดท่อระบายน้ำเหรอ ไปฮะ ไปต่องั้นนะ โอ้ข้างล่างเป็น เอ้ยไม่ทันขาบคำเลยตกท่อไปแล้วเอาใหม่ฮะมาใหม่ ต้องจังหวะกระโดดนี่คือต้องแบบเล็งดีๆเลยนะ คือแบบถ้ากระโดดผิดจังหวะนี่คือเรียบร้อยเลยครับผม เนี่ยอันนี้ก็น่ากลัวอยู่ไปแต่ก็ ไป อะไรอันนี้ปิดวาล์วแก๊สนะฮะ สีแดงๆนี่แน่เลยวาล์วไปปิดกันครับผม โอเคอ๋อปิดปุ๊บก็จะหายไปมีทั้งหมด3วาล์วครับผมอันนี้ยังพุ่งๆอยู่เลย อยู่ไหนอะเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะฮะอยู่ข้างล่างปะเจอแล้วไปเลยฮะ ปิดเลยฮะอีกวาล์วหนึ่งวาล์วที่2ฮะวาล์วที่3ขวามือเห็นละ ไปต่อฮะ ปิดวาล์วที่3นะครับผม ไปกระโดดไปฮะ ปึ๊บ เรียบร้อยทีนี้ เรียบร้อยแล้วฮะปิดครบหมดละไปฮะ ต่อเลย เพื่อนร่วมทางหายไปหมดเลยฮะไม่มีใครเล่นเลยแบบนี้ ไปฮะ ไปต่อตอนนี้คือผมแบบวิ่งคนเดียวเลยนะ หรือไม่ก็ผมอาจจะเล่นดึกไปหน่อยฮะไม่มีคน ก็เลยโล่งนะฮะทุกทีจะมีเพื่อนวิ่งเป็นเพื่อนกันนะฮะ แต่ตอนนี้น่าจะไม่มีครับผม ยังไม่เจอใครเลย ไปครับก็ไปคนเดียวเนี่ยนะฮะ ไปอีกแล้วฮะเจออะไรช่องลมแล้วใช่ไหมมาอีกแล้วครับพัดลมอันนี้เป็นยังไงครับผม พัดลมอุ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เร็วเหมือนกันนะเดี๋ยวนะโอ้ยเกือบไม่ทันเลยฮะอุ้ยมาไปต่อครับไปกระโดดครับไป โดดไป โดดไปไปฮะโอ้โหนี่ไวมากไปอีกไม่จบไปอีกฮะโดดไป ไปอีกครับไปอีก เรียบร้อยครับผม โอ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ยไปต่อไปต่อไม่มีอะไรก็ยังไม่มีอะไรฮะ หนีต่อครับผม พัดลมอีกแล้วครับอันนี้อะไรขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ไปครับ ยังไม่มีกับดักเยอะนะฮะอันนี้มันเป็นแบบว่า โหมดง่ายนะครับกับดักไม่มีนะฮะก็ผมก็ยังวิ่งมาผมก็ยังไม่เจออะไรที่แบบว่ารู้สึกว่ายากจนเกินไปนะอันนี้ตรงนี้ใครๆก็เล่นได้อุ้ยเอาละ พ่อครัวใช่ไหมเนี่ย ต้องโดนเล่นงานแล้วแน่ๆเลยจังหวะนี้เดี๋ยวนะผมขอแอบดูก่อน ผมว่าใช่แน่ๆเลยเดี๋ยวนะเอาไงก็ต้องไปนะนั่นไงมันมาแล้วมีหลอดเลือดด้วยเอาแล้วครับ โดนแล้วครับจังหวะนี้ วิ่งตามมาแล้วโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอ๊ะเห็นอะไรโอ้ยมันยิงอะไรวะเฮ้ยมันปาอะไรใส่ผมเนี่ย เดี๋ยวนะอุ้ยเอาอีกแล้วอุ้ยโซโล่ด้วยเดี๋ยวนะ อาหารซูก้าอะไรอะอ๋อจัดไปเลยครับผม ไปฮะ ฉันก็มีนะจ๊ะเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โหตะลมมั่วแล้ววิ่งก็เดินช้าโดนมันปาอะไรใส่ไม่รู้ครับ วิ่งหนืดเหมือนกันฮะวิ่งช้าเลย ครับเราก็จัดสวนไปหน่อยฮะเดี๋ยวนะผมขอวิ่งตั้งหลักแป๊บนึงอุ้ยโดนครับ อุ้ยจะเลือดจะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ ขอยิงหน่อยเดี๋ยวอุ้ยโอ้ยยิงไม่โดนเลยอุ้ย มันเอาเรื่องกันนะเดี๋ยวนะขอตั้งหลักก่อน มาเจอกันหน่อยมาเลยโอ้ยยิงไม่โดนผม <laughs> เดี๋ยวไปยิงอะไรเนี่ย ยิงกำแพงผมอะมาจังหวะนี้ผมไม่พลาดละมาเลย พ่อครัวเหรอพ่อครัวแบรี่เหรอมาเจอผมหน่อยจังหวะเนี้ยมาเลยครับ มาแลกกันเลยครับมาแลกกันเลยมาเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเกือบเหมือนกันผมเกือบเหมือนกัน ไปต่อทีนี้ ไปฮะ จะเจออีกไหมครับเนี่ยแบรี่นี่หลายคนแล้วตอนเนี้ย ไปครับด่านต่อไปนี่อะไรครับผม อันนี้อะไร สไลด์ลงไปเหรอฮะไปครับไปตามนั้นเลยครับโอ้เหมือนวิ่งรถเหมือนเล่นเกมรถแข่งเลยฮะโอ้โหจังหวะนี้ครับกระโดดข้ามมาฝั่งนี้แล้ว เรียบร้อยครับผมโอ้ยกระโดดมันได้ไงในกลางไกลเลยฮะ ไปฮะก็ยังไม่เจออะไรไปต่อฮะ ไปครับขึ้นไปตามทางเลย ทางออกจาก ทางออกใช่ไหมไปครับผม เจอแล้วครับ ลมครับลงไปเลยอ้าววนเป็นเลเซอร์ อุ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยยังพอได้อยู่ เลเซอร์ฮะเพื่อนโดนนี่คือม่องเลยตุยเลยนะฮะเลเซอร์เนี่ย ไปครับ ก็ยังไหวอยู่ฮะไปฮะหลบไป ขึ้นไปแล้วหลบไปแล้วครับผม เรียบร้อยมาแล้วครับ มาชั้นบนแล้วฮะ ตอนนี้วิ่งไปต่อครับ ยังไม่จบนะฮะไอ้คุกนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะฮะอุ้ยเจอทางเจอพื้นดินแล้วฮะ แสดงว่าใกล้แล้วฮะ ใกล้แล้วเราใกล้จะหนีสำเร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปตามทางก่อนรับไม้กระดานของคุณที่นี่ ต้องใช้ใช่ไหมถือไปก่อนนะครับผม เอาไว้ใช้ข้ามนะครับผม ไปเอ้ยน้ำไปวางไปเลย ไปครับเล็งละผมเล็งละ ไปต่อแล้วฮะเดินข้ามไปเลยครับผม นี่เลยแล้วก็เราใช้ต่อได้เลยนะไม่ต้องไปเก็บถึง3แผ่นนะครับผม <laughs> ใช้ต่อไปเลยฮะใช้ได้หยิบได้เลยหยิบมาแค่แผ่นเดียวพอครับผมแล้วเราก็ใช้หยิบใช้หยิบหยิบวางหยิบวางไปฮะ ไปครับประตูอ้าวเจอหุ่นยนต์ครับผมหุ่นยนต์ของแบรี่ใช่ไหมครับเนี่ยหุ่นยนต์กลไกของแบรี่ครับมาเลยฮะ จังหวะนี้ผมยิงอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะพักนึงกว่าจะผมจะรู้ว่ามันต้องยิงที่แขนนะครับผม แขนขวาแขนซ้ายของหุ่นยนต์นะครับผม ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าก่อนที่ผมจะรู้ <laughs> ผมก็ตายหลายรอบเหมือนกันนะแล้วยิงไม่อะไรก็ยิงไม่รู้ไงยิงไม่โดนยิงทำไมยิงเลือดไม่ลดสรุปคือยิงแขนซ้ายแขนขวาครับผม มาครับ ตอนนี้ครับผมไปฮะแบรี่เหรอเอ้ยนายนี่มีของเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปครับ ไปครับเรียบร้อยครับ ของเล่นนายเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแบรี่ อยู่ดีๆมาจับเราเฉยเลยเราจะไม่ทำอะไรเลย ไปครับไปต่อ อุ้ยเจอรถนะฮะหน่วยสวาท เราจะหนีไปแล้วนะฮะจังหวะนี้ไปครับผม ลาก่อนนะครับคุกของแบรี่นะครับผม ไปแล้วครับผม ทะเลทรายฮะแล้วจะไปไงต่อครับเนี่ย ตัดจบยังไง ไปถึงไหนอะ อ่ะจอด อ่ะยังไม่จบนะฮะยังมีต่ออีกฮะไปครับ ไปต่อฮะตอนนี้ อยู่ทะเลทรายนะฮะ แบรี่คงตามมาไม่ได้นะฮะจังหวะนี้ผมหนีออกมาจากคุกเรียบร้อยแล้วครับผม ไปกันต่อครับ ได้ขึ้นไปข้างบนอยู่ครับผมไปตามทางเลยฮะ แบบนี้ก็เพลินเพลินดีนะฮะเล่นชิวๆนะผมใครเครียดนะผมผจญภัยฮะ คนที่เพื่อนๆที่ชอบเล่นแบบสไตล์นี้ก็โอเคเลยแบบนี้ก็ใช้ได้ฮะก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่ามันจะผ่านระดับแต่ละระดับไปก็อาจจะยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะอันนี้เป็นระดับง่าย ก็ไม่มีอะไรฮะ ไม่มีกับดักเยอะมากครับผม ไปครับลาก่อนนะเจ้าแบรี่ หนีไปได้แล้ว เหนื่อยเหลือเกินครับผม บ๊ายบายครับเจ้าคุกแบรี่นะครับผม โชคดี ไปฮะ โอเค อ่ะมันตัดมาที่นี่นะฮะ ตัดมาที่ล็อบบี้นะฮะแล้วก็มีปืนใหญ่ให้เราหนึ่งกระบอกฮะ ห้องขัง อ้าว เอาเรามาโผล่ที่นี่แล้วนะฮะยังไงครับอ๋อ เอาเราเป็นตำรวจฮะอ๋อเราเป็นตำรวจเดี๋ยวลองยิงเลยฮะถ้างั้น ลองยิงดูเลยฮะอันนี้เขาจะหนีเนาะเราลองช่วยยิงได้ไหม ยิงไม่ได้นะฮะ อาจจะเป็นแบบว่าเป็นโหมดเข้ามาแบบให้เล่นสนุกสนานนะผมลองยิงละมันยิงไม่ได้นะผมก็อาจจะแบบไม่รู้ไม่แน่ใจว่าฝั่งเพื่อนตรงข้ามเขาเห็นเราไหมนะฮะ โอเคครับจบเรียบร้อยนะครับแบบนี้ก็ชื่อแมปคุกของแบรี่วิ่งนะครับผมเพื่อนๆสามารถไปสแกนหาดูได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะผมสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ